ทีนี้ความหมายของพุทธิศึกษาก็ผิดไปไม่ได้ตรงตามความหมายไม่ได้มาสอนไม่ได้มาใช้ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกก็คือการที่เด็กได้สอนได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ที่บ้าน อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการอบรมที่ผิด ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกัน เป็นต้นว่าพ่อแม่มักจะสอนให้เด็กๆนั้น รู้จัก อารักและโกรธของที่เป็นวัตถุ ของที่ไม่มีจิตใจก็ให้รู้จักรู้จักโกรธตั้งแต่เล็กๆเป็นต้นว่าเด็กเดินชนประตู พ่อแม่ก็มักจะเอามือหรือไม้ไปตีประตูเสีย เป็นการโกรธประตูแทนให้เด็กเห็น เป็นปลูกฝังจิตใจเด็กตั้งแต่เล็กๆให้เด็กเห็นว่าประตูเป็นตัวที่ทำให้เขาเจ็บ นะหัดให้เด็กนั้นรู้จักโกรธวัตถุ โกรธสิ่งของ โกรธสิ่งต่างๆซึ่งมันไม่ตรงตามข้อเท็จจริง นะปลูกฝังความโกรธตั้งแต่เล็ก ทีนี้มาเรื่องวัฒนธรรมเปลี่ยนไปและอารยธรรมเปลี่ยนไป ส่วนด้านวัฒนธรรมเปลี่ยนไป จากความเร่าร้อนจากความเย็นเป็นร้อน ทำให้ผู้หญิงนี้เดี๋ยวนี้ ตั้งเป้าหมายที่จะ ออกทำงานนอกบ้านมีสิทธิ์เท่าผู้ชาย อยากจะเป็นนักการเมืองซึ่งท่านทั้งหลายก็พิจารณาดูแล้วกันว่า จะถูกต้องหรือไม่นะครับ ตรงตามวัฒนธรรมของไทยเราหรือไม่ ที่ว่าผู้หญิงนั้นคือทำอะไร ถ้าผู้หญิงหันเข้าสู่การเมืองมากแล้วการบ้านนั้นจะเป็นอย่างไร ก็ให้คิดดูนะครับซึ่งไม่ต้องวิจารณ์ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ผู้หญิงกำลังทวงสิทธิ์มากที่สุดแล้วก็กำลังจะเป็นนักการเมืองกันมากที่สุดแล้วก็กำลังจะทำอะไรให้เท่าๆผู้ชาย จะถูกต้องหรือไม่ก็พิจารณาเองนะครับเกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป ทีนี้เกี่ยวกับด้านอารยธรรมที่เปลี่ยนไป จาก มานิยมใช้วัตถุนิยมมีคุณค่ามีมานิยมวัตถุ ชนะคุณค่าทางด้านจิตใจ ซึ่งทำให้ผู้หญิงเราโดยโดยเฉพาะมักจะเป็นผู้หญิงแหละครับมักหลงและติดตะติดใจสนใจแต่ของใหม่ๆจนกระทั่งกลายเป็นแฟชั่น ผู้หญิงจะนิยมแฟชั่นมากที่สุดจะแฟชั่นการแต่งกายแฟชั่นเครื่องประดับแฟชั่นประดับการประดับบ้านอะไรๆเขาเรียกว่าแฟชั่นแฟชั่น คือเป็นนิยมของใหม่ๆซึ่งล้วนแต่เป็นด้านผู้หญิงนะมากกว่าผู้ชายผู้ชายก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้คิดดูว่า การที่เรานิยมอารยธรรมด้านวัตถุชนะทางด้านจิตใจนั้นจะถูกต้องหรือไม่ ผู้หญิงเราจะยอมเป็นควายให้เขาจูงหรือไม่นะคิดดูนะฮะเขาใช้สำนวนแรงอย่างนี้ที่ผมเคยพบมาเขาบอกว่าผู้หญิงเนี้ยเหมือนกับควาย ที่ถูกจูงโดยนายช่างตัดเสื้อหรือนายช่างผู้ออกแบบเสื้อหรือหรือโรงงานที่ผลิตของใหม่ๆมาขาย ถ้าหากว่าเขาไม่ผลิตของใหม่เขาก็ขายไม่ได้ถ้าไม่ออกแบบเสื้อใหม่ๆนายช่าง ผู้ตัดเสื้อผ้ามันก็ มีงานทำน้อยรายได้น้อยถ้าคอยให้ผ้าเก่าๆขาดและจึงมาตัดใหม่นั้นพวกช่างตัดผ้ามันไม่ร่ำรวย หารายได้ได้น้อยจึงออกแบบเสื้อกันใหม่ๆเพราะฉะนั้นจึงเราต้องตัดเสื้อใหม่ทั้งที่ของเก่าไม่ขาด เพราะฉะนั้นคนที่หลงทางด้าน มีเรียนอารยธรรมมาเป็นหลงทางด้านวัตถุนำทางด้านฝ่ายจิตใจแล้ว ก็จะเป็นทาส ของ อาสมัยหรือแฟชั่น ซึ่งเขาเทียบว่าเหมือนกับควายที่ถูกจูงโดยนายช่างผู้ออกแบบ เครื่องแต่งกายหรือนายช่างผู้ตัดเสื้อผ้านะคำนี้ผมชอบมากเพราะเขาใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันกระตุ้น พวกที่นิยมแฟชั่นทั้งหลายน่าดูนะครับรองเท้าเก่าเก่ายังไม่ทันขาดก็ซื้อรองเท้าใหม่ให้มันตามแฟชั่นที่ส้นมันสูง นะนี่อย่างนี้คิดดูกันแล้วกันนะครับว่ามันจะถูกหรือต้อง ทีนี้เท่าที่ผมได้ฟังท่านอาจารย์เทศมาก็เรื่องวัฒนธรรมและอารยธรรมที่ผมมีข้อสงสัยในแง่ของ ความหมายนะครับ ความหมายถ้าทางพยัญชนะก็รู้สึกว่าแตกต่างกันพออธิบายกันได้วัฒนะเจริญธรรมะที่ทำให้เจริญ อารยธรรมธรรมะที่ทำให้ไกลจากกิเลสอารยะ นะแต่ถ้าโดย โดยความหมายครับนั่นโดยพยัญชนะก็พอนึกออกอย่างนั้นถ้าโดยความหมายผมใคร่ เรียนถามท่านอาจารย์ว่า โดยความหมายนั้น มันใช้ต่างมันต่างกันอย่างไรครับคำว่าวัฒนธรรมและคำว่าอารยธรรมโดยความหมายครับ
เรื่องนี้มันใช้ผิด มาเสียแล้วผิดจนเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็มันผิดต่อไป อารยธรรมมันยก กลายเป็นของที่ต่ำกว่าวัฒนธรรมไป เพราะว่าถ้าเป็นคำใช้ผิดกันทีแรกจะผิดเรื่อยๆมา ขอให้ถือว่ามันเป็น ธรรมดาสามัญไปเรื่องหนึ่งแล้วใน ในการพูดจาในประเทศไทยใช้คำเปรียบเทียบที่แปล ภาษาบาลีกับภาษา เทศกับภาษาไทยนี่กำลังปนกัน ผิดบ้างถูกบ้างถ้าลงใช้กันแล้วมันเปลี่ยนยาก เช่นวัฒนธรรม มาพูดกับอารยธรรมนี่อารยธรรมควรจะสูงกว่าแต่นี่อารยธรรมเป็นของ บ้านเรือนธรรมดาสามัญไทย สรุปความแล้วว่าช่วยไม่ได้แก้ไม่ได้ใช้ไปตามที่เขาใช้กันแต่เรารู้ความหมาย ให้ดีให้ถูกก็ อารยธรรมต้อง ทำที่เป็น พระอริยะ วัฒนธรรมก็ธรรมที่ให้มันมากให้มันหนาให้มันรกให้มันรุงรังขึ้น ครูทองนี่แหละครูทอง
ทีนี้
ตอนนั้นลำมันนี่แหละ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ครับ ทีนี้ข้อข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไป มีอีกข้อหนึ่งปัจจัยโดยอ้อมเนี่ยอาจารย์ใช้คำว่า อธิปไตย ไม่ใช่โดยอ้อมครับอ๋อโดยอ้อมครับ เรื่องประชาธิปไตยเฟ้อจนกระทั่งไม่มีที่สูงและที่ต่ำ ก็ตรงกับที่เด็ก สมัยนี้กำลังที่จะต่อต้านคำว่าศักดินานะผมเข้าใจว่าคงจะตรงกับแบบนั้น ที่ว่าเด็กกำลังจะต่อต้านเรื่องศักดินาอะไรก็เป็นศักดินามันเด็กๆสมัยนี้ไม่ต้องการคำว่าศักดินาต้องการคำว่าเสมอกันไม่มีสูงมีต่ำเพราะฉะนั้นคำว่า ศักดินานี้ จะตรงกับว่า มีความหมายนะครับจะมีความหมายตรงกันกับว่าวรรณะ ที่เขาต้องว่าเลือกชั้นวรรณะ แล้วก็ศักดินา ชั้นวรรณะกับศักดินานี่มีความหมาย เหมือนกัน หรือว่าต่างกันครับ
เด็กสมัยนี้มันก็มีหลายพวกพวกหนึ่งมากเกินไปจนจัดพระพุทธเจ้าเองก็เป็นระบบศักดินาหรือเป็นตัวศักดินา พระพุทธเจ้าท่านมีอะไรเผด็จการมันก็ไม่ชอบพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็มีเสียแล้ว ระบบศักดินาก็หมายความว่าระบบที่ กอบโกยเอาไว้เพื่อประโยชน์แก่ตนมากเกินไปสบายเกินไปโดยทำให้ ฝ่ายผู้ยากจนนั้นมัน ลำบากเดือดร้อนหักแกล้นมันมีความหมายอย่างนั้นเอง เดี๋ยวนี้พระในวัดก็ถูกหาว่าเป็นศักดินา ก็กินดีอยู่ดีนอนดี เตลิดไปถึงพระพุทธเจ้าด้วยแล้วเขา ยังเห็นพระพุทธเจ้าเป็นอยู่ก็ถือว่าเป็นระบบเอาเปรียบ ระบบศักดินา จัดไว้ในระบบศักดินาชนิดหนึ่ง ในหลายๆชนิด อย่าเอามาเป็นอารมณ์เลย เพราะว่าคำพูดเหล่านี้มันผิดหมดแล้ว
ทีนี้ ข้อข้อต่อไปครับ มีอยู่ตอนหนึ่งที่อาจารย์ได้เทศว่า โลกสมัยปัจจุบันนี้อำนาจจะไม่มีค่า อำนาจ ของครูบาอาจารย์อำนาจอะไรต่างๆจะไม่มีค่าหมายความว่าเด็กมันจะไม่ค่อยเชื่อฟัง อำนาจต่างๆไม่มีค่า แต่มีอยู่บางตอนก็อาจารย์ได้ใช้คำว่า โลกนี้มีอำนาจเป็นใหญ่ อำนาจเป็นธรรมหรือยังไงๆก็ต้อง อยู่ใต้อำนาจ จะเป็นอำนาจ ของธรรม หรือเป็นอำนาจของกิเลสหรือเป็นอำนาจของ อาวุธหรือเป็นอำนาจอะไรต่างๆนี้ผมเข้าใจว่า
อันนี้ต้องแยกให้ชัดออกไปว่าอำนาจในที่พูด กำลังพูดอยู่นี่หมายเพียงอำนาจบังคับบัญชา ส่วนอำนาจในความหมายอื่นนั้นมันยังมีอยู่ ที่ว่าอำนาจเป็นใหญ่ในโลกนั่นพระพุทธเจ้าตรัสไม่ใช่เราว่า ท่านหมายถึงอำนาจเงินก็ได้อำนาจอาวุธก็ได้อำนาจ ความดีก็ได้อำนาจกิเลสก็ได้ ถ้าลงครอบงำใครแล้วมันก็มี อำนาจเหนือคนนั้น ส่วนเดี๋ยวนี้ที่ว่าอำนาจ ด้อยความหมายนี่คืออำนาจบังคับบัญชา พ่อแม่ก็บังคับบัญชาลูกไม่ได้ผู้บังคับบัญชาราชการก็บังคับลูกน้องไม่ได้พระเถระก็บังคับพระเณรเล็กๆไม่ได้ นี่อำนาจมันไร้ความหมายไปเรื่องมันจึงได้เกิด ฉะนั้นอำนาจในที่นี้จำกัดความแคบเพียงอำนาจการบังคับบัญชาผู้อื่น ส่วนอำนาจเงินอำนาจปืนอำนาจกิเลสนั่นอีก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 ส่วนต่างหากไม่ได้เกี่ยวอยู่ในคำนี้
ทั้งหมดนี้ที่ได้ ฟังมามาทั้งจนกระทั่งสองสาม เสาร์มานี้ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นเรื่องของมนุษย์เรานี้ มันร้ายศีลธรรมแล้วโดยตัวเองก็ไม่รู้ว่าร้ายศีลธรรมและเป็นเรื่องที่น่าสมเพชเวทนาที่อาจารย์อาจารย์ได้ ใช้ไว้สามสี่ประโยค ที่น่าจะจำไว้ท่องได้ขึ้นใจ และน่าจะนั่งคิดว่าทำไมเนาะมนุษย์เราจึงฉลาดแต่ในทางที่ไม่ควรจะฉลาดนะไอ้นางน่าจะนึกไว้ได้สี่ข้อน่าสังเวชที่สุดที่ทุกอย่างมีแต่ส่วนที่ทำให้เป็นทุกข์ แต่สิ่งที่ป้องกันความทุกข์นั้นเราไม่มี มันช่างน่าสังเวชอะไรเช่นนี้อะไรสิ่งที่น่าสังเวชที่สุดก็ควรจะสังเวชเรื่องนี้แล้วสิ่งที่น่าละอายก็ที่เรามีความสงบน้อยกว่าสัตว์ไม่สมกับคำว่าเป็นมนุษย์นะครับไอ้ถึงนี้สามข้อนี้เราน่าจะได้ท่องจำกันทุกเช้าทุกเช้า ทีนี้ผมดูแล้วว่า มนุษย์โลกสมัยนี้ส่วนใหญ่มันไปเสียอย่างนั้นแล้วนะครับ มันไปมันจมเสียส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าส่วนน้อยจมคือส่วนใหญ่คือโลกมันมากกว่าครึ่งแล้ว จมอยู่ในภาวะไร้ศีลธรรม ในฐานะที่เรากลุ่มน้อยที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็เหมือนกับว่าเป็นลูกตุ้ม หรือว่าเป็นทุ่นคอยพยุงให้จมช้าลงเท่านั้นเอง แต่ด้วยความหวังที่ผมเห็นว่า จะเป็นครูและเป็นบทเรียนได้ดีที่สุด ให้แก่ชาวโลก สำหรับจะได้รื้อฟื้นปรับปรุงส่งเสริมและบำรุงรักษาศีลธรรมอย่างที่อาจารย์ได้เคยเทศมาแล้วสิ่งนี้ไม่มีอะไรดีเท่ากับว่าเหตุการณ์ นะฮะเหตุการณ์ซึ่งจะเป็นตัวบทเรียนได้อย่างดีเพราะฉะนั้น เราหวังอยู่อีกอย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์อันเลวร้ายที่เกิดอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เรามองมุมกลับเสียใหม่ ให้เหมือนกับว่าเป็นเพชรที่หัวคางคก นะเข้าใจว่าเหตุการณ์อันเลวร้ายทุกวันที่เผาจวนผู้ว่าราชการ ขว้างปาระเบิดกันนักเรียนที่รบราฆ่าควันกันจี้เครื่องบินยิงเครื่องบินทำอะไร ผมเข้าใจว่าเหตุการณ์เลวร้ายอย่างนี้แหละครับ มองในมุมกลับ จะได้เป็นบทเรียนเป็นครู กระตุ้นเตือน ชาวโลกทั้งหมด อาจจะสักวันหนึ่งความรุนแรงเหตุการณ์เหล่านี้จะได้เป็นครูอย่างดีกระตุ้นพวกนี้ให้มองเห็น กงจักรเป็นกงจักรกันเสียบ้างแล้วก็จะหันมองหา ดอกบัว ซึ่งเป็นดอกบัวอันแท้จริงในภายภาคหน้าครับของผมมีเพียงเท่านี้
ไม่มีใครแล้วอ่ะแล้วนะ
คุณครูทองไหมครับเชิญนะครับ คุณครูชวนครับ <laughs> มีใครก็เชิญนะครับ ได้หมดแล้ว
พี่พี่มันก้อนให้ไปเลยยังหนังสือแรมข้าวข้าวจะมีตำนายปัตเวทนะ ไม่ได้ที่ มีคำกลอนมันมันไม่เคยตรงก็เข้าแปลเขาเขาแปลตามพอใจมันมีพิษพิษเพียนเพียนก็มีตรงก็มีพอแต่งกลอนนะมันนี้ ในชาติว่าเอาตาม ตามตัวหนังสือตามบาลีตามตัวหนังสือเลย อะไรไป พระให้เดียว ว่าแกงกันนั่น ในการคัดลอกนะมันมันชอบเติม การคัดลอกต่อต่อมันชอบเติมตรงไหนตรงไหนคนขัดมาเห็นว่าน่าเติมมันเติม ข้องมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย สมุติภาพปริศนาธรรมมันน่าหัวอะไร ไอ้เรื่องลิงนะ เรื่องลิงยิงลิงยิงไม่โทษนะ ไอ้มอมอเปรียบมัน ร่างกายแตกหงาย ใจจิตเปรียบมันลิงยิงไม่โทษแทงก็ไม่โทษยิงก็ไม่โทษนะ ไปเห็นแลมฉบับในหอสมุดด้วยซ้ำจะมีในหอสมุดแห่งชาตินะ มันไปแก้ใช่เวลาคัดลอกแบบนี้มันเติมลิงอีตัว โป้คอจู้งไว้บ้านเลยมันผิด มันผิดเรื่องที่เขาต้องการจะพูดนี่ ในการคัดลอกก็ทำให้คล่องคุยมันไม่สื่อตรงกันไม่สื่อ นั่นต้น เอาไปแล่ตา อีกเกอ เขา เขาพูดเขาพิมพ์กันไว้เป็นคำกลอนนะนะ มันตรงหรือไม่ตรงกับบาลีอรรถกถานี่ วันนี้พูดตรงตาม คือแปลตามบาลี คำตรงมาถึง อธิบายความตรงตามอรรถกถาซึ่งอีกอันหนึ่งก็คือชาญขยายความออกเองไอ้ฉะนั้นก็บอกอยู่แล้วว่าขยายความออกเอง กับเหตุการณ์ปัจจุบัน มันไม่มีในทางพุทธกาล ถ้าก็บอกไว้แล้วว่าว่าเอง แต่ความหมายเดียวกัน พอแต่บาลีพนันอรรถกถาพนันแล้วเราว่าให้เหตุการณ์ปัจจุบันคือพนัน หารือไหมด่าก็ได้ แต่ว่าเรายอมรับแล้วว่าเราว่าพนัน